ทุกท่านครับใครมีนะฮะเหรียญหนึ่งสตางค์ทองแดงสตางค์รูนี้นะครับนะครับผมขอแบ่งหน่อยได้ไหมนะครับผมหายังไงก็หาไม่เจอนะครับแบบที่ผมต้องการนะฮะ ผมขอหน่อยได้ไหมฮะผมขอแบ่งในราคา สามหมื่น ต่อเหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ากำนี้เนี่ยฮะอยู่ในมือเนี่ยนะครับจะตรงที่ผมหาหรือเปล่ามาลุ้นช่วยกันครับ สวัสดีครับทุกท่านครับโอ้ยหายากจริงๆเลยนะครับใครมีนะฮะ ก็เอามาแบ่งหน่อยแล้วกันนะครับเอ๊ะนี่มันมันเหรียญมันรอสออะไรเนี่ย อันนี้สองสี่เจ็ดแปดนะครับนี่ก็ซื้อมาใหม่นะครับเพื่อนๆซื้อมาใหม่ อันนี้รอสออะไร เป็นพศสองสี่แปดศูนย์นะครับ นี่แหละฮะโอ้หายากหายากฮะหายาก อันนี้อะไรฮะเนี่ยพศสองสี่อะไรเนี่ยฮะ เจ็ดแปดนะครับ เหรียญสตางค์รูนี่นะฮะ เหรียญสตางค์รูนะครับที่เป็นสีทองแดงเนี่ยเนื้อทองแดงเนี่ย ใครที่มีก็เอามาแบ่งให้หน่อยจะให้เหรียญละสามหมื่นนะฮะโอ้หายากมาก หายากจริงๆเลยนะฮะนี่นี่ผมซื้อมาเป็นกำนะผมซื้อมาเป็นกำก็ยังไม่เจอนี่พศอะไร สองสี่แปดสองนะครับ หาเนี่ยหาตลอดเลยอยากได้สักเหรียญนะฮะแบ่งให้หน่อยนะพศสองสี่เจ็ดแปดโอ้ยังไม่เจอยังไม่เจอ อะไรครับนี่ นี่เป็นพศสองสี่แปดสอง อย่างนี้แหละครับซื้อมาเยอะนะฮะซื้อมาเป็นพวงๆก็ ไม่เคยเจอสิ่งที่ต้องการอะไรฮะนี่ นี่เป็นนะครับ หนึ่งสองแปดแบบไม่มีพศไม่มีรศ นะครับ ลุ้นตลอดนะฮะแต่ว่าไม่เคยได้เจอเลยนี่พศสองสี่แปดศูนย์ นะครับ เพื่อนๆลองลองพลิกดูหน่อยนะฮะ ผมกำลังหาพศรศที่ผมต้องการอยู่ ถ้ามีเนี่ยผมจะ อ่าขอแลกขอซื้อแล้วกัน ขอเข้ามาลาโทษด้วยสักสามหมื่นแล้วกันนะฮะอันนี้พศอะไร สองสี่แปดศูนย์นะครับหายากหายากเพื่อนๆหายากพศอะไรฮะสองสี่หกสามก็ยังไม่เจออีกฮะยังไม่เจอที่ต้องการนะครับพศสองสี่หกสามเนี่ยมีมีเยอะนะพศรศเนี่ยนะครับ แต่ไม่ไม่มีตรงที่ผมต้องการนะฮะพศสองสี่เจ็ดสองก็ไม่ใช่ นี่ครับ หายากจริงๆนะฮะพศสองสี่แปดสองนี่ก็ไม่ใช่ นี่อะไรฮะพศสองสี่เจ็ดแปดอ่ะเหรียญสุดท้ายละวันนี้มากำหนึ่งก็ยังไม่เจอ นี่ก็เป็นพศสองสี่เจ็ดแปดโอ้ยหาไม่เจอเลยครับเพื่อนๆ ไม่เจอตรงที่สเปคที่อยากได้เพื่อนๆครับใครที่มีนะฮะที่เป็นเหรียญ สตางค์รูแบบนี้ ผมหาอยู่รอสอหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเนี่ยผมขอแบ่งได้ไหม ผมให้สามหมื่นนะเหรียญหนึ่งขนาดนี้ สามหมื่นคือให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับสังเกตดู นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเอาเหรียญคมๆนิดนึงจะอธิบายให้ฟัง ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับหาดูหน่อยนะฮะถ้าเกิดว่าท่านมีหลายเหรียญผมขอแบ่งหน่อยได้ไหม นะครับขอแบ่งเหรียญละ สามหมื่น นะฮะสภาพสวยๆหน่อยนะ ถ้าไม่สวยก็ขอลดหย่อนราคาหน่อยให้เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะครับ ถ้าเขียนว่ารอเรือสอสลานี่นะฮะแล้วก็ตามด้วยหนึ่งสามสองนะครับ คือเลขหนึ่งสามสองนะฮะผมหายังไงก็หาไม่เจอนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครมีนะครับรอสอหนึ่งสามสอง นะครับที่ที่เป็นเหรียญสตางค์รูแบบนี้นะฮะ ผมขอแบ่งสักเหรียญได้ไหมครับ ผมซื้อในราคา สามหมื่น นะครับขอแบ่งเหรียญหนึ่งก็ได้ นะครับขอแบ่งสักหนึ่งเหรียญนะฮะที่เป็น สตางค์รูแบบนี้หนึ่งสตางค์นะครับ นะครับที่เป็นรอสอนะครับไม่ใช่พศนะรอสอหนึ่งสามสองนะครับร้อยสามสิบสองนะฮะ เนี่ยผมหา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 ก็ไม่เจอสักที ผมอยากได้นะครับอยากได้มาครอบครองสักเหรียญหนึ่งจะมาสะสมไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ อยากเก็บสะสมนะครับใครมีนะครับ นะครับสตางค์รูแบบนี้นะ นะครับรอสอก็คือหนึ่งสามสองนะครับผมขอแบ่ง ในราคา สามหมื่น นะฮะเหรียญหนึ่งนะครับลองพลิกดูหน่อยนะครับเหรียญใครที่มีสตางค์รูแบบนี้อยู่ในมือขอสภาพคมๆสวยๆนะครับขอสภาพคมๆสวยๆแบบนี้นะครับขอเป็นรอสอหนึ่งสามสองนะครับ รอสอนะครับรอเรือจุดสอสลาจุดนะครับหนึ่งสามสอง นะครับที่เป็นทองแดงแบบนี้นะครับผมขอแบ่งในราคาเหรียญละ สามหมื่น นะครับในขณะนี้นะครับอยากมาสะสมนะครับอยากครอบครองนะครับเห็นว่านะครับมีครอบครองกันอยู่ไม่กี่คนนะฮะในประเทศไทยก็เลย Siam Channel เลยอยากครอบครองเลยขอแบ่งกับเพื่อนๆนะครับรอสอหนึ่งสามสองนะครับให้เหรียญละ สามหมื่น นะครับขอสักเหรียญหน่อยนะฮะขอแบ่งเหรียญหนึ่งนะครับที่เป็นทองแดงแบบนี้นะครับเพื่อนๆถ้าใครมีนะลองพลิกดูให้หน่อยนะครับถ้าเป็นรอสอหนึ่งสามสองก็ขอแบ่งในราคา สามหมื่น ก็แล้วกันนะครับหรือถ้าใครมีนะฮะในเรื่องของเหรียญสตางค์รูเนี่ย ที่เป็นหนึ่งสตางค์นี้นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเหรียญสตางค์รูของท่านนั้นไม่มีรูนะครับผมก็รับซื้อให้อยู่นะครับที่เป็นเต็มๆนะฮะมีจริงๆนะครับมีเพื่อนๆส่งมาประเมินราคาอยู่นะครับไม่รู้ว่าเขาจะส่งให้ไหมก็ประเมินไป หนึ่งพัน บาท นะครับที่ไม่มีรูแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านมีก็เอามาขายได้นะครับในราคาเหรียญละนะฮะ หนึ่งพัน บาทนะฮะที่ไม่มีรูนะหนึ่งสตางค์ทองแดงแต่ถ้าเป็นรอสอหนึ่งสามสองนะครับสภาพสวยๆผมขอแบ่ง สามหมื่น ก็แล้วกันนะครับผมหายังไงก็หาไม่เจอครับเพื่อนๆใครมีไหม ใครมีเอามาแบ่งหน่อยนะครับเนี่ยฮะที่เป็นสตางค์รูแบบนี้อ่ะผมให้ในในเรื่องของนะครับ ไอ ดี ไว้ก็แล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆพบเจอนะครับนี่คือ ไอ ดี ผมครับ ไอ ดี มีสาม ไอ ดี นะครับเพื่อนๆนะฮะมีในเรื่องของด้านบนนั้นสยาม เอฟ ซี คุยสดตอบสดให้นะครับด้านล่าง ไลน์ แอดตอบกลับอัตโนมัตินะครับนะฮะแอดมานะฮะถ้าเกิดว่าใครมีนะครับแอดมาแล้วก็นะฮะส่งภาพมาให้ดูหน่อยนะครับขอบูชาสัก สามหมื่น กันแล้วกันรอสอหนึ่งสามสองนะครับเหรียญคุดหนึ่งบาทห้าบาทคุดเฉียงคุดไม่เฉียงรับตลอดกาลนะครับขณะนี้นะครับรับจำนวนมากนะครับใครมีก็ส่งมาประเมินราคาได้เลยนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับนะครับฝากกดติดตามช่องหน่อยนะครับเพื่อไม่พลาดในข่าวสารสาระดีๆจากทางช่องครับเรามีการอัปเดตราคานะครับของเหรียญและธนบัตรตลอดเวลานะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ